โดนอะไรไอ้เนี่ยนะ เอ็งมั่นใจเหรอไอ้ skin นักโทษอ่ะนะ
ไม่
ไอ้ที่ไอ้ไก่มัน
ที่สีน้ำเงินน่ะ มาดิ มาว่าไง คิดว่าตัวมึงเก่งนักเหรอ
เราได้
เจอกูเปล่า เดี๋ยวกูไปรับกลางให้ก่อนนิดนึง สวย มันต้องเล่นอย่างเงี้ยเจอทีมี่ ไม่งั้นเดี๋ยวชิบหาย
โอ้หมดเลย
อร่อย ไม่ต้องช่วยหรอกเควินผมบอกเลยตัวนี้ ผมบอกเลย เป็นตัวที่เก่งที่สุดในยมโลกแล้วตัวเนี้ย
กาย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 
ฮะ
ไม่มีอันตีวะสู้ได้ปะวะ
ตัวอะไร
เวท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 มันกลับบ้านเลยใช่ปะ
ตัวอะไรกลับบ้านวะ
เอาป่ะมันไม่กลับ
อย่าไปรับอย่าไปรับ เฮ้ยกูไปไม่ได้ว่ะกูติดตัวเหี้ยนี่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้ว
โอ้ แรงชิบหาย
มิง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  โอ้ยมิงไม่อยู่เลยเขาอ่ะ
เวทแม่งรัวๆเลยเว้ยเนี่ยมันได้เล่นนะ
เราเวทได้เราเวทได้เราเวทได้อีกแล้วเราเวทได้อีกแล้ว
เออดีมากเพื่อน ใหญ่แม่งได้เล่นนะ ใหญ่พวกแม่งได้เล่นนะตัวแม่งไก่ ถ้าแม่ง late game เมื่อไหร่เดี๋ยวเราชิบหายหมดอะ
ใช่สู้ไม่ได้เลย
ไม่ไหวแล้ว
เอ็งเลิกเคลียร์เลนตูสักทีสิ ไอ้ตูดหมิง
ไอ้บิงรัดกู อย่างกูยังได้อยู่
เตรียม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 บูเตรียมบูเตรียมบูมันเกิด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 มันกดเกิดมันกดเกิด
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้ว มันก็เกิดนะ
มันกดเกิด
อย่ามันได้
ไอ้ตูไปต่อตีนี้กัน
กูบอกเลยมึงไม่ได้เล่นน่ะจริง
ไม่ต้องเล่น มันเกิดแล้วมันเกิดทำไมวะปูก็ไม่มี กายด่วนหนี
ๆเหลืออีก18 วิ
อยู่ไหนวะบูนี่นี่นี่
บอกเขาตีมาให้มาหน่อย ที่อ้อมล่างเรากำลังจะไปแล้วเพื่อน
ไม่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 นี่ เทวอนาถ ขอบใจขอบใจขอบใจ นี่ไปนี่ไป
ไปเลย มันชุบมันชุบมันชุบ เฮ้ยมันว่างมันว่างเพื่อนมารับหน่อยได้ปะ
เราไดป้อมนานอะโทษเลย
เออ
พลาด เราไดป้อมมานานละ เลยต้องออก
เดี๋ยวนะคนอื่นก็เลือกเกมหนีไม่ใช่เหรอ
อืม
What the fuck
อ้าวคุณ
อย่าให้มันได้เล่นนะจริงๆถ้ามันได้เล่นเดี๋ยวหยาบ ตายเรื่อยๆจริง ทั้งวันทั้งคืน ตัวปลอมที่เป็นตัวปลอมจริงๆครับ
สวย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 
หมดตี เย้ยบอกเลยมึงไม่ได้
เช ดเล่นโคตร pro player อะ
พวกมึงไม่ได้เล่นแล้วล่ะเพื่อนจริง
แล้วใครปล่อยป้อมมาวะ
มัน มา
แย่มาก
ไม่เป็นไรเพื่อนเอาป้อมมันดิ
เอาชีวิตมัน เอาป้อมมันดิเออ ไอ้นี่มันกันป้อมไม่ได้
เอางั้นเลยเหรอเพื่อน ตาย อะไร เออข้าได้ยื้อเต็มที่แล้ว
ดีมากดีมาก
จนเสียชีวิตในที่สุด ไอ้เหี้ยทอนตายไป5ตัวแล้ว
อืม
นี่คือวิธีการจัดการกับอีนี่ที่ดีที่สุด
ไอ้บิ๊กโคตรขี้ลาด โอ้ตูปั๊มมาตั้งแต่โอ้
เหี้ยเอ้ย
โคตรน่าหี
เดี๋ยวเราปั๊มมาตั้งแต่ชาติปางก่อน อ้าวตายได้ไงวะมันออกมาทำเหี้ยอะไร
เราแรงเราแรงเราแรงนั่นน่ะดิ มันฮุกติดเรามาเว้ย
ใช่มันไม่ได้
ใช่ใช่มันฮุกติดเรามา คอหาเอาตัวเลดเกมมา
ระเบิด
ละเบิด
ระเบิด เหลืออะไรอ่ะ แต่ถ้าเราเวทแล้วเราแตก จบ
จบ คุณก็ต้องรู้ว่าใครเลนกลาง
โอ้โห เนี่ยเรามาช่วยกันเวทไง รวมพลกันไง
ไม่เคยคออย่างนี้มานานแล้วนะเนี่ย
รวมพล เรามารวมพลกันเวท
โคตรมัน
เราต้องเอาเลนกลางก่อนไงแล้วไปทีเดียว
ไม่แล้วประเด็นคือเองมาแยกเวลสองตัวทำไมก็ไม่รู้ตูจะไปตันมันตูก็ไปตันไม่ได้
อ้าวก็มาช่วยไงช่วยเคลียร์เลนแล้วเรารีบไป